สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็ไปกินเผ็ดเผ็ดบิสโทรนะคะ อยากกินมานานมากแล้วหลังจากที่ไม่ได้กินมาเป็นปีครึ่งเลย วันนี้นะคะน้องสาวก็ไปรับถึงบ้านเลยล่ะค่ะ เพื่อจะมากินที่นี่ ที่นี่เป็นร้านประจำของเราสองคนนะ เรามากันบ่อยมากๆ เราสองคนนะคะก็สั่งอาหารกันมาเต็มเลยล่ะค่ะ จัดเต็มเลยทีเดียวเชียว มีแต่ของโปรดพวกเราทั้งนั้นเลยแหละ หมูสามชั้นทอดนี่ โห ฟินสุด ที่ร้านนะคะจะมีเมนูใหม่ๆมาเรื่อยๆนะคะ ตามเทศกาลค่ะ อย่างวันนี้มีตำกระท้อนด้วยเด็ดมากๆเลย อร่อยนัวแซ่บลืมเลยล่ะค่ะ กุ้งฝอยคั่วเกลือนี่ก็อร่อยมากตำไหลบัวนี่ the best จริงๆ กินกับเส้นเล็กด้วยหืมฟินสุดเลยค่ะ เอานี่อ้ำเข้าไปหมูสามชั้นทอดน้ำปลาโอ้โห เนื้อหนานุ่ม อร่อยมาก มันละลายในปาก สายคนที่ชอบกินมันๆนะคะ หมูติดมันหน่อยๆเนี่ยอืมชอบเลยแหละ แล้วก็นี่ยำขนมจีนคอหมูย่างค่ะตำไหลบัว โอ้โห อร่อยเด็ดทุกอย่าง กินไม่ทันเลยแหละตำไหลบัวของที่นี่นะคะ เขาจะตำแบบว่าให้ไหลบัวเนี่ยแตกๆนิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำยำนะคะ น้ำที่เขาตำเนี่ยมันก็จะเข้าไปแทรกในไหลบัว โอ้โห อร่อยนัวจริงๆเลย กินแก้มกับกุ้งไปด้วย อื้อหือ ฟินสุด อ่ะซดกันต่อ ตักไปเลยจ้ะ น้ำปลาร้า ซดโฮก ซดโฮก หายหาย โอ้โห เด็ดจริงๆ ฝีมือเขาไม่ตกเลยนะคะ มากินกี่ทีกี่ทีต้องบอกว่าอร่อยเด็ด หืม ต้องยกนิ้วโป้งให้เลย สำหรับสายนัวสายปลาร้าเนี่ย หอมคลุ้งทั่วร้านเลยล่ะค่ะ ที่กินอยู่นะคะ เป็นตำกระท้อนค่ะ อร่อยมากๆ ไม่ได้เปรี้ยวมากนะคะ กำลังดีเลย แล้วก็ไม่มีความฝาดเลยค่ะ เขาคัดกระท้อนมาดีจริงๆ ใครอยากกินปลาร้านัวๆ แนะนำเลยค่ะ ร้านนี้อร่อยไม่ผิดหวัง ฟินๆ สุดยอดไปเลยค่ะ